สวัสดีครับ
เที่ยงแล้ว
พี่น้องชาว FC ทุกท่านอ่าวันนี้มากินข้าวที่ชลบุรีนะครับ นี่ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะครับอืมป้าอ้อยสั่งนะครับ นี่ตำแตง
เจ้าอย่าเอาหน้าข้อยลงเด้ เพราะว่า
นะครับ อืม
ข้อยสิคืนเงินเดะ
อืม นี่น้ำตก
เขาเขาไม่เสีย
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
อืม
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลไง ถ้าเจ้าสิเอาหน้าข้อยลง เจ้าต้องเสียเงินข้อย
อืม
สีไหม
นะ อืม ถูกต้อง
เดี๋ยว
เรียกว่า
ไปลบเสียงออกให้หมดละอืม
อืม
อืม นี่นะครับ อืม
หน้าตาเป็นเงินเป็นทอง
อืมมามายังไม่ครบ
ให้มา ลงโลโลเลเลบ่ได้เดะ
พูดนะ
มายังไม่ครบครับยังมายังไม่ครบ
มันต้องมีการคิดเงิน
สั่งไปหลายอย่างอยู่หลายเมนูอยู่นะครับ
อืม อะไร
อร่อยไหมทานไหมแซ่บบ่
ทานหรือเปล่าก็ไม่รู้
ข้าวเหนียว
น่าสิหิว
นี่ตำเล็บมือนางนะครับ
ไม่ใช่หมกทองแล้วมั้ง
หือ
คิดว่าจะมีแต่มือนาง
เล็บมือนาง
เออ แม่นอยู่ เราก็คิดว่า
น้ำตกตำแตง
ใส่บักหุ่งสด
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน
ใส่ ชิมกันนะ.